ไปติดตามข่าวภารกิจของกองทัพอากาศกันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ครับท่านผู้บัญชาการทหารอากาศได้เป็นประธานในการเปิดพิธีเปิดการศึกษาวิทยาลัยการทัพอากาศ
ครับผมครับโดยท่านพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลครับผู้บัญชาการทหารอากาศครับก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดการศึกษาหลักสูตรการทัพอากาศรุ่นที่ 59 ครับประจำปี 2568 ครับที่ห้องรับรองจักรพงษ์กองบัญชาการกองทัพอากาศครับเมื่อวานนี้นั่นเอง
หลักสูตรการทัพอากาศที่น้องกั้งพูดถึงเนี่ยนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ที่เข้ารับการศึกษาเนี่ยได้มีความพร้อมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำหน่วย เพื่อจะขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศรวมทั้งเป็นฝ่ายอำนวยการของผู้บัญชาระดับสูงของกองทัพอากาศด้วยนะครับในการเตรียมกำลังให้มีขีดความสามารถในการใช้กำลังปฏิบัติการทางทหารในระดับยุทธศาสตร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งมีความตระหนักถึงบทบาทของกองทัพอากาศต่อความมั่นคงของชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์เรียนกันเนี่ยใช้เวลาถึง 48 สัปดาห์ใช่ไหม
ใช่ครับผมนะครับสำหรับหลักสูตรการทัพอากาศรุ่นที่ 59 นะครับก็เปิดการศึกษาตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคมนะครับ2567 เนี่ยถึงวันที่ 18 กันยายน 2568 ครับมีผู้เข้ารับการศึกษาทั้งสิ้นเนี่ย102 คนนะครับประกอบด้วยข้าราชการสังกัดกระทรวงกลาโหมพลเรือนนะครับรัฐวิสาหกิจและมิตรประเทศนะครับได้แก่กองทัพอากาศอินโดนีเซียกองทัพอากาศมาเลเซียและกองทัพอากาศอินเดียครับผม
ครับซึ่งท่านผู้บัญชาการทหารอากาศพี่ไก่นะครับพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลเนี่ยครับก็ได้กล่าวในพิธีเปิดในการเปิดหลักสูตรนี้นะครับว่าขอแสดงความยินดีกับผู้เข้ารับการศึกษาทุกท่านที่ได้รับการคัดเลือกเข้ามารับการศึกษาในสถาบันการศึกษาแห่งนี้ในนามของผู้บังคับบัญชากองทัพอากาศวิทยาลัยการทัพอากาศกรมยุทธศาสตร์ทหารอากาศก็ขอต้อนรับนายทหารนักเรียนทุกท่านด้วยความยินดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายทหารนักเรียนที่มาจากต่างเหล่าทัพนายทหารนักเรียนที่มาจากมิตรประเทศและบุคลากรทั้งภาครัฐและเอกชนที่เข้ามาเรียนร่วมกันกับทหารของกองทัพอากาศณสถาบันอันทรงเกียรติแห่งนี้นะ
ครับผมครับโดยวิทยาลัยการทัพอากาศครับเป็นสถาบันการศึกษาของทหารอาชีพนะครับขั้นสูงสุดของกองทัพอากาศครับที่พัฒนาบุคลากรเนี่ยให้เป็นผู้บังคับบัญชาผู้นำและฝ่ายอำนวยการระดับสูงครับที่มีวิสัยทัศน์มีคุณธรรมจริยธรรมนะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย นะฮะวิทยาลัยการทัพอากาศนะครับก็ได้พัฒนาบุคลากรนะครับให้มีศักยภาพและขีดความสามารถสูงสามารถสร้างคุณประโยชน์ให้กับกองทัพอากาศและประเทศชาตินะครับโดยหลายท่านได้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญนะครับทางด้านการทหารภาครัฐและรัฐวิสาหกิจเนี่ย
ครับ
ก็นับว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับที่นักศึกษาเนี่ยควรได้ศึกษายึดถือเป็นแนวทางและนำมาประยุกต์ใช้ต่อไปนะครับ
ซึ่งท่านผู้บัญชาการอากาศก็เชื่อมั่นว่าผู้บังคับบัญชาคณาจารย์เจ้าที่ทุกฝ่ายของวิทยาลัยการทัพอากาศเนี่ยต่างก็มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะพร้อมที่จะให้การศึกษาและสนับสนุนนักศึกษาทุกๆอย่างอย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับก็ขอให้นักศึกษาทุกท่านมีความมุ่งมั่นอุทิศตนและทุ่มเทใส่ใจในการศึกษาการทำกิจกรรมต่างๆนะครับตลอดระยะเวลาที่ศึกษาเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่หลักสูตรการทัพอากาศกำหนดไว้นะครับก็
ครับ
เรียนกันเกือบปีนะ
ใช่ครับผมปีนึง
ครับเดี๋ยวเราคงจะได้มีการเกาะติดนะครับกิจกรรมการเรียนในหลักสูตรนี้ว่ามีความน่าสนใจอะไรบ้างเดี๋ยวฝากกั้งนะครับนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับนะ
ครับผม ครับ